สวัสดีครับคุณตุ๊กครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สุวรรณชัยกับช่องของ Super Model Networks นะครับวันนี้คุณตุ๊กวรรณีศรีสะอาดนะครับในฐานะนะครับประชาชนคนหนึ่งนะครับวันนี้มาในฐานะนะครับของผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับที่จะนะครับฝากสิ่งดีๆไว้กับเมืองไทย ฝากสิ่งดีๆไว้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับคุณตุ๊กครับขออนุญาตพูดถึงพรรคพลังเครือข่ายประชาชนนิดนึงนะครับว่าพรรคนี้เติบโตอะไรต่างๆนะครับมีจุดประสงค์ยังไงบ้างครับ
จุดประสงค์คือเราไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ คุ้มครองผู้บริโภคอย่างเดียวเป็นองค์รวมเลยค่ะ
นะครับคุ้มครองผู้บริโภคนะครับคุณตุ๊กคำว่าผู้บริโภคเนี่ยมันตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับแล้วก็นะครับจริงๆแล้วหลายๆครั้งนะครับเราในฐานะผู้บริโภคนะครับได้รับการเอารัดเอาเปรียบนะครับตรงนี้นะครับจะมีนะครับสิ่งดีๆมอบให้ประชาชนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใครที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ผลักดันให้มีการตั้งกระทรวงคุ้มครองผู้บริโภคขึ้นค่ะ เพราะจากเดิมเนี่ยไม่มีค่ะ
นะครับ อ๋อนะครับคุณตุ๊กครับนะครับกับเบอร์17กับวันที่2นะครับที่ประชาชนชาวไทยจะไปเลือกตั้งเนี่ยครับอยากจะฝากอะไรไว้กับประชาชนบ้างครับ
ก็ขอโอกาสนะคะให้พลังเครือข่ายประชาชนนะคะ เข้าคูหากาเบอร์ 17 ค่ะ
นะครับเข้าคูหากาเบอร์17นะครับซึ่งคุณตุ๊กนะครับจะเป็นแรงผลักดันอีกหนึ่งแรงนะครับที่จะผลักดันให้เกิดนะครับการคุ้มครองผู้บริโภคในทิศทางที่ถูกต้องนะครับวันนี้ขอบคุณคุณตุ๊กมากนะครับที่ให้เกียรติกับสกู๊ปของเราขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ